สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเทรดเดอร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเราเช่นเคยในช่องเทรดง่ายๆ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาเราขอคนละไลค์และคนละ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุน คลิปนี้เป็นเพียงการแชร์ประสบการณ์ของเรา ไม่ได้ชวนลงทุนแต่อย่างใด
โอเคค่ะนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำกำไรกับ โอ ที ซี ในช่วงเช้ากันนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะนะคะ เราจะทำกำไรด้วยเทคนิคของจีบคว่ำจีบหงายนะคะ จีบคว่ำจีบหงายมีเงื่อนไขด้วยกัน สี่ ข้อนะคะ ดูแนวรับแนวต้านประกอบเนาะ เทคนิคนี้นะคะใช้กับ เทรนขาขึ้นกับขาลงนะคะ ถ้าเป็น sideway แท่งเทียนสลับสีเราไม่เทรดนะ โอเคไหมอ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาในทุน ห้าพัน บาทนะคะ ขอหาออเดอร์ไล่เรื่อยๆเลยนะคะ ช่วงเช้านี้เขาเปิดค่อนข้างเยอะเนาะ ส่วนใหญ่จะเป็น โอ ที ซี นะคะ วันนี้มีคำตอบกับที่ว่า มีคำถามเข้ามาว่า โอ ที ซี ใช้กับ จีบคว่ำจีบหงายใช้กับ โอ ที ซี ได้ไหมนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาให้คำตอบกับ คำถามนี้นะคะว่าใช้ได้หรือไม่ได้นะคะ โอเค วันนี้เราเรามาในทุน ห้าพัน นะ เดี๋ยวเราจะ ลงไปที่ ห้าพัน เลยนะ ถ้าเกิดว่าแพ้หยุดค่ะนะคะ วันนี้ขอลงสักสองไม้ ถ้าชนะสองไม้ติดปิดงานค่ะ แต่ถ้าแพ้ไม้แรกก็คือปิดงานเช่นเคยนะ โอเค เดี๋ยวเรามา ดูกันเลยว่านะคะว่าเราจะสามารถ ทำกำไรจากเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายได้ไหมนะคะ ช่วงเช้าจะเป็นเฉพาะ โอ ที ซี นะ เป็นตลาดที่เขาเอ่อเป็นตลาดวันหยุดแล้วกันเนาะอ่าพูดง่ายๆเลยตลาดวันหยุดคือตลาดที่เขาจัดขึ้นมาให้เราได้เทรดกันนะ โอเค ช่วงเช้านี้ขอสองไม้ติดนะคะ ปิดงานเลย แต่ถ้า แพ้ไม้แรกก็คือหยุดเลยนะคะทุกคน จุดนี้ confirm ของเรามีไส้บนล่างหวาดเสียว แต่ถ้าได้ตรง grid นะ ขอซื้อลง ทันไหม สิบสาม วิ ถ้าย่อราคาไปที่ grid นะ ขอกดซื้อลงนะไม้นี้นะจ๊ะ โอ้ ลังเลค่ะทุกคน พิมพ์ A ไม่ลงนะคะ ไม่เป็นไร หาออเดอร์ใหม่แล้วกันนะคะทุกคน ไม้แรกเรา อยากจะคัดที่มันดีๆหน่อยแล้วกันนะคะ เพราะว่าถ้าลงไม้แรกไปที่ ห้าพัน ก็คือ ถ้าแพ้ก็คือจบเลยนะคะ คลิปนี้อาจจะสั้นนะ <laughs> แต่นะคะ ชนะไม้แรกไม้ต่อไปยังไปต่อได้นะคะทุกคน เพราะว่าไม้แรกเนาะทุนเรามาน้อยนะคะ วันนี้เราลงไปที่ ห้าพัน เลยเนาะ ขอสองไม้ติดปิดงานนะจ๊ะ อ่าออเดอร์นี้น่าสนน่าสนนะคะ confirm สมบูรณ์นะคะทุกคน ย่อลงมา ขอราคาดีกดซื้อ โอเค เราได้ราคาย่อหน่อยๆนะคะ อันนี้เหมือนจะมี gap หน่อยๆนะ เปิดขึ้นเหนือจุดที่ปิด confirm นะคะ confirm สมบูรณ์ สองเส้นเหลืองตัดขาวขึ้นอยู่บนฟ้านะคะ แมกดีสองค่าตัดขึ้นไปนะ เรามองว่าจุดนี้นะ เข้าตามเงื่อนไขเป๊ะเลยนะคะ แนวอยู่ตรงไหน แนวอยู่ตรงเส้นขาวนั่นละค่ะนะคะ เส้นขาว อ่า ข่าวดีคือเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายนะคะ เราทำสคริปต์ออกมาจัดชุดให้แล้วนะคะ ก็จะเป็น อ่า เหลืองตัดขาวอยู่บนฟ้า ทำเป็นเงื่อนไข ทำเป็นสคริปต์ออกมาให้ แล้วก็ใส่แนวรับแนวต้านเข้าไปให้ด้วยนะ สำหรับมือใหม่ที่ยังดูแนวรับแนวต้านไม่เป็นนะคะทุกคน อ่า เทคนิคนี้มันเหมาะกับ มือใหม่มากๆเลยนะคะ และสำหรับมือเก่าหรือมืออาชีพก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ยิ่งดูง่ายเลยนะคะ โอเค มาลุ้นกันค่ะ ออเดอร์นี้จะสามารถปิด กำไรได้ไหมอ่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ไม้แรกเราสามารถผ่านไปได้ด้วยดี ชนะขาดเลยนะคะ ทุกคน เข้าตามเงื่อนไขนะคะ เห็นไหมคะ ยังมีช่องว่างให้ไปต่อเนาะ โอเค เข้าตามเงื่อนไขก็สามารถชนะตามเงื่อนไขได้เช่นเคยด้วยเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายของเรานะคะ สนใจไหมคะ ใครสนใจอยากจะเรียนรู้เทคนิคดีๆ เทคนิคง่ายๆแบบนี้นะคะ สามารถทักไลน์สอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้นะคะ เรามีทั้งรูปแบบเป็น อีบุ๊ก จัดจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือถ้าใครอยากจะเจาะลึกเทคนิคนี้นะคะ สามารถ ลงคอร์สเรียนตัวต่อตัวได้เลยนะคะ เราเปิดให้ได้จองเรียนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนะ ถ้าใครจองก่อนจะได้คิวก่อนนะคะ เรารันสอนตามคิวตัวต่อตัวนะคะ เป็นสอนออนไลน์เนาะ มีทั้งกลุ่ม ให้ได้เรียนรู้กันตลอดชีพเลยนะคะ เราตรวจการบ้านให้ทุกวันนะคะ แล้วก็เสริมทักษะให้ทุกวันในกลุ่มไลน์นะ โอ้ นี้สวยนะ เขาไม่ย่อนะทุกคน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองหาออเดอร์ใหม่กันนะคะ เทคนิคง่ายๆแบบนี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะคะ มีที่นี่ที่เดียวของโค้ชน้ำชานะ ถ้าสนใจทักไลน์มาเนาะ ขอดูจุด สวยๆแล้วกันเนาะ ขออีกไม้เดียวนะคะทุกคนเราลงไปที่ ห้าพัน เลย ถ้าชนะไม้นี้นะคะ เราก็ปิดงานเลยนะ ขอสองไม้แค่วันละสองไม้พอ แต่ถ้ามีแดงขั้นนะ ถ้าไม้ต่อไปมีแดงขั้นเราอาจจะ ไปต่อไม้ที่สามแล้วกันเนาะ ทุนเรา อ่า เอส แอล ของเราวันนี้อยู่ที่ ห้าพัน นะคะ ที พี ของเราอยู่ที่ สองไม้ติดเนาะ ก็คือเกือบ เกือบหมื่นนะคะ เกือบหมื่นบาทเนาะ ถ้าได้ตามเป้าก็ปิดงานนะคะทุกคน น่าสนจุดนี้ confirm ปิดเหนือ แนว ถ้าได้ราคาดีนะทุกคน ถ้าได้ราคาตรงเส้นกิบเดี๋ยวขอซื้อขึ้น วัน มา ย่อไหม ขออีกรอบหนึ่ง อ่า โอเค ย่อแรง <laughs> โอเค ได้นะทุกคน ได้ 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 จุดนี้ได้อยู่ ถือว่าได้ราคาค่อนข้างดีนะคะ จุดที่เราได้อยู่ตรงเส้นกริดพอดีเลยนะคะ แต่ก็จะเสี่ยงตรงไหนนะคะ โอ้ วิ่งแรงเลยเหรอ กราฟวิ่งแรงนี่กลัวอย่างเดียวนะคะ ชนแนวต้านแล้วโดนทุบแค่นั้นเองนะคะ ขออีกเก้าวินะคะทุกคน โอ้ หวาดเสียวเพราะอะไร เพราะเขาวิ่งขึ้นไปแล้ว ชนแล้วโดนทุบลงมานะคะทุกคน รอดไหม อ่า โอเค รอดนะจ๊ะทุกคน เออ อันนี้คือเข้าตามเงื่อนไขนะคะ แนวอยู่ใกล้เนาะ อันนี้จุดนี้คือแนวอยู่ใกล้มากเลยนะคะ โอเค เข้าตามเงื่อนไขนะคะ วันนี้เรา ที พี นะคะทุกคน เนี่ยตรงนี้นะคะ ตรงที่เราเข้านะคะ ตีแนวให้ตรงเส้นสีม่วงนะคะ ที่เราเข้าคือเป็นเส้นกริดนะคะ ทุกคนตรงนั้นได้ราคาดีถือว่า อ่า มีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ แนะนำเนาะ สมาชิกเทรดง่ายๆของเรา ราคาดีคือราคารอย่อนะคะ อ่า ราคาดีคือราคาจุดเปิดของแท่งออเดอร์เนาะ แต่ถ้าราคาที่ดีกว่าคือราคารอย่อ เห็นไหมคะ ส่วนมากจะรอย่อทุกออเดอร์เลยเนาะ โอเค วันนี้ได้ ที พี นะคะ เรา ที พี ที่สองไม้ติดปิดงานนะ เราไม่ เอส แอล นะคะ ที พี แล้วก็หยุดเทรดค่ะนะคะ ตามเงื่อนไข ตามวินัย ตามแผนที่เราวางไว้นะคะ คุณจะสามารถอยู่รอดในตลาดได้ในระยะยาว อ่ะ เสริมทักษะให้หน่อยๆแล้วกันนะคะ ขอแชร์ประสบการณ์คือ คุณควรใช้ สาม อย่างนี้ควบคู่กันไปแล้วคุณจะสามารถอยู่รอดในตลาดได้ในระยะยาวมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกคือ หนึ่ง คุณต้องมีเทคนิค ถ้าใครยังไม่มีเทคนิคทักไลน์มาค่ะ มาเรียนรู้กันนะคะ อย่างที่สองคือแผนในการเดินเงิน อ่า แผนคุณต้องมี เอส แอล เท่าไหร่ ที พี เท่าไหร่นะคะ อย่างที่สามสำคัญมากคือวินัย คุณต้องทำตามแผนอย่างมีวินัย โอเคไหม สามอย่างนี้นะคะ ลองดูใครที่ยังไม่เคยได้ถอนนะคะ ลองเอาไปปรับใช้ดูได้เลยเนาะ โอเค แชร์ประสบการณ์เท่านี้ค่ะ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวทำคลิปดีๆออกมาให้ได้ชมกันใหม่เนาะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้เราคงลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ใครที่อยากเริ่มเรียนรู้สามารถสมัครตามลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เขามีเงิน demo ให้เราได้ทดลองใช้ได้ฟรีค่ะ ฝากประชาสัมพันธ์ในส่วนของเทคนิคนะคะ เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายเราทำเป็นอีบุ๊กออกมาจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ และเปิดคอร์สให้ได้เรียนตัวต่อตัวกันแล้วนะคะ หากท่านใดที่จะเรียนรู้เทคนิคนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญเรามีกลุ่มไลน์ให้เรียนรู้ได้ตลอดชีพเลยค่ะ หรือถ้าใครที่อยากจะเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเทรดนะคะ สามารถกดติดตามเพจ Facebook ของเราได้นะคะ และมีกลุ่ม Facebook ด้วยนะ พิมพ์เข้าไปได้เลยค่ะว่าเทรดง่ายๆ สามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะ ค้นหาได้เลย ในนั้นนะคะ เราก็จะอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับการเทรดให้เรื่อยๆเลยนะคะ ลองเข้าไปติดตามกันได้เนาะ ความสำเร็จเกิดจากการเรียนรู้จากความผิดพลาด การที่จะเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพนั้นต้องใช้ทักษะและประสบการณ์ ต้องผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหลายปีนะคะ สิ่งเหล่านั้นนะคะ จะหล่อหลอมให้เรานั้นตัดสินใจได้เฉียบคมมากยิ่งขึ้น พลาดน้อยลงมากยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนมีดได้เลยค่ะ ยิ่งเวลาผ่านไป ลับมีดไปเรื่อยๆ มีดมันก็จะยิ่งคมมากขึ้นค่ะ สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือวินัย อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ เราต้องมีวินัยในการฝึกฝน มีวินัยทุ่มเทให้กับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และหาวิธีการเทรดที่เหมาะกับเรา ทำวินัยให้เกิดเป็นนิสัยจะช่วยพัฒนาเราได้มากขึ้นค่ะ สุดท้ายเราคงต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุข โชคดีตลอดไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ